สวัสดีครับพบกันอีกครั้งทาง R p f u t u r e Channel ครับสำหรับข่าวของเราในวันนี้นะครับเราจะมาติดตามความคืบหน้าของโครงการสนามบินอุทภเานะครับโดยกองทัพเรือได้ร่วมมือกับ EEC เช็คความพร้อมในการพัฒนาสนามบินอุทภเวาเพื่อสร้างความมั่นใจและฟื้นธุรกิจท่องเที่ยวรายละเอียดติดตามได้ทาง R p f u t u r e Channel ได้เลยครับ สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC โดยสำนักโครงสร้างพื้นฐานได้ร่วมกับกองทัพเรือจัดการบรรยายความคืบหน้าการพัฒนาพื้นที่และความพร้อมการลงทุนโครงการพัฒนาสนามบินอุตภาวและเมืองการบินภาคตะวันออก Moving Forward อุตภาว International Airport and Eastern Airport โดยมีพลเรือเอกพาราดอพวงแก้วประธานกรรมการบริหารเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกของกองทัพเรือ ให้เกียรติเป็นประธานพร้อมกับนายโชคชัยปัญญายงผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของ EEC พลเรือเอกวรพลทองปรีชาผู้อำนวยการการท่าอากาศยานอุตภาและมิสเตอร์เอ็ดมันลิมดี렉เตอร์แอร์เวชั่นดีเวล็อปเมนต์ของ UTA เข้าร่วมบรรยายพิเศษทั้งนี้เพื่อสร้างความมั่นใจในการพัฒนาสนามบินอุตภาที่จะช่วยฟื้นภาคธุรกิจท่องเที่ยวซึ่งเป็นจุดแข็งของไทยมาสู่พื้นที่ภาคตะวันออกอีกครั้ง ภายหลังสถานการณ์โควิด -19 และที่สำคัญจะเสริมสร้างศักยภาพความพร้อมในการแข่งขันทางเศรษฐกิจทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลกได้อย่างยั่งยืนทั้งนี้นะครับโครงการพัฒนาสนามบินอุตภาวและเมืองการบินพาฒมันออกถือเป็นอีกหนึ่งโครงการในโครงสร้างพื้นฐานหลักสำคัญของ EEC มีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับสนามบินอุตภาให้กลายมาเป็นสนามบินนานาชาติเชิงพาณิชย์หลักแห่งที่3 และมีการเชื่อมสนามบินดอนเมืองและสนามบินสุวรรณภูมิด้วยรถไฟความเร็วสูงซึ่งจะทำให้ทั้ง3สนามบินสามารถรองรับผู้โดยสารรวมกันได้มากถึง200ล้านคนต่อปีและนอกจากนี้นะครับโครงการจะทำให้เกิดศูนย์กลางการพัฒนาธุรกิจเป้าหมายโดยเฉพาะการเป็นศูนย์กลางอุตสาหากรรมการท่องเที่ยวและโลจิสติกส์แอนด์แอร์เวชันรวมถึงการเป็นศูนย์กลางของมหานครการบินภาคตะวันออก ที่จะครอบคลุมการพัฒนาพื้นที่เมืองประมาณ30กิโลเมตรโดยรอบสนามบินซึ่งจะเป็นการสานต่อเจตนารม์การพัฒนาอีสเทิร์นซีบอร์ดที่ต้องการให้เกิดเป็นเมืองท่าและเมืองธุรกิจสำคัญของประเทศไทยโดยเข้าเชื่อมโยงเป็นส่วนขยายของกรุงเทพและปริมณฑลไปทางทิศต,ตะวันออกที่สามารถเชื่อมโยงกันได้สะดวกทั้งทางน้ำทางบกและทางอากาศเพื่อผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางทางกา,การบินและประตูเศรษฐกิจสู่เอเชีย สำหรับสถานะสนามบินอุตภาในปัจจุบันปัจจุบันสนามบินอุตภาส่วนที่ใช้อยู่ประกอบด้วยทางวิ่งที่1มีขนาดมาตรฐานยาว3,500เมตรกว้าง60เมตรสามารถรองรับอากาศยานได้52หลุมจอดซึ่งหากใช้ทางวิ่งได้เต็มศักยภาพจะรองรับผู้โดยสารได้ถึง20ล้านคนต่อปีอาคารผู้โดยสารหลังที่1รองรับผู้โดยสารทั้งในและระหว่างประเทศประมาณ7,000 700, 0คนต่อปี และอาคารผู้โดยสารหลังที่2ถ้าหากเปิดใช้บริการจะมีขีดความสามารถรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ3ล้านคนต่อปีโดยปัจจุบันมีผู้โดยสารประมาณ1.5ล้านคนต่อปีสำหรับที่ตั้งโครงการสนามบินอุตภาวนะครับโครงการพัฒนาสนามบินอุตภาวและเมืองการบินภาคตะวันออกเป็นโครงการพัฒนาสนามบินภายในพื้นที่กว่า6,500ไร่ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลพลาอเภอบ้านฉางจังหวระยองในเขตส่งเสริมเมืองการบินภาคตะวันออก ซึ่งจากผลการประมาณการผู้โดยสารและเที่ยวบินที่เพิ่มสูงขึ้นภายในปี2,568ถึงปี2,569ที่กำลังจะมาถึงนะครับซึ่งจะเป็นปีที่คาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการอาคารผู้โดยสารหลังที่3ที่บริหารจัดการโดยเอกชนร่วมลงทุนจะมีจำนวนผู้โดยสารประมาณ8ล้านคนต่อปีประกอบกับการคาดการณ์ปริมาณผู้โดยสารณสนามบินดอนเมืองในปี2,568ถึงปี2,569 แสดงให้เห็นว่าในช่วงปีดังกล่าวสนามบินดอนเมืองจะมีปริมาณผู้โดยสารเกินขีดความสามารถในการรับจํานวนเที่ยวบินและรวมถึงปริมาณผู้โดยสารดังนั้นการพัฒนาโครงการสนามบินอุตภาวและเมืองการบินภาคตะวันออกให้บรรลุวัตถุประสงค์และเป็นไปตามแผนงานโครงการจึงมีความสําคัญอย่างยิ่งต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศและอุตสาหกรรมการบินรวมถึงเป็นการรองรับความต้องการการเดินทางอากาศในอนาคตอีกด้วย ในส่วนของแผน EEC EEC ได้มีการวางยุทธศาสตร์ให้สนามบินอุตภเมาทำภารกิจสำคัญ3ประการก็คือเป็นสนามบินกรุงเทพแห่งที่3เพื่อเชื่อมสนามบินดอนเมืองและสนามบินสุวรรณภูมิด้วยรถไฟความเร็วสูงเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและโลจิสติกส์แอนด์แอร์เวชันของ EEC และเป็นเมืองท่าที่สำคัญเชื่อมโยงขยายกรุงเทพไปทางตะวันออกทั้งทาง,ทางน้ำทางบกและทางอากาศ สำหรับองค์ประกอบของโครงการที่จะดำเนินการก,ก่อสร้างนะครับจะประกอบไปด้วยอาคารผู้โดยสารหลังที่3ศูนย์ธุรกิจการค้าและการขนส่งภาคพื้นดินศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานเขตประกอบการค้าเสรีและเขตธุรกิจเกี่ยวเนื่องศูนย์ธุรกิจขนส่งสินค้าทางอากาศและโลจิสติกส์และรวมถึงศูนย์ฝึกอบรมการบินโดยมีมูลค่าการลงทุนของโครงการในรูปแบบ PPP รวมประมาณ2 9 0ล้านบาท ซึ่งสำหรับความคืบหน้าล่าสุดของโครงการนะครับในคณีแสงสุภาลเลข,ขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกได้มีการเปิดเผยว่าสำหรับโครงการก่อสร้างทางวิ่งทางขับที่2ส,สนามบินนานาชาติอุตภาวความยาว3,505เมตรโดยกองทัพเรือรับหน้าที่เป็นผู้ก่อสร้างปัจจุบันได้ทำการออกแบบพร้อมผ่านประเมินผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพหรือ EHA ซึ่งได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติผ่านครบถ้วนทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้วทั้งนี้การทำงานร่วมกับภาคเอกชนขณะน,นี้มีการหารือร่วมกับบริษัทอุตภาวอินเตอร์เนชั่นแนลเอวิเอชั่นจำกัดหรือว่า UTA อย่างต่อเน,นื่องเบื้องต้นได้รับมอบแบบของเมืองการบินภาคตะวันออกแล้วคาดว่าจะพัฒนาโครงการนี้ได้ตามแผนเพื่อสอดคล้องกับการฟื้นตัวกลับมาของธุรกิจการบินได้พอดี เหมือนปัจจุบันที่สัญญาณการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมการบินในยุโรปฟื้นตัวกลับมาได้เร็วมากมีเพียงพื้นที่เอเชียที่ยังไม่เปิดให้บริการทั้งนี้เราจะดำเนินการสร้างสนามบินไว้รองรับเชื่อมั่นว่าทุกอย่างจะทันเวลาที่วางไว้ครับผมและนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับความคืบหน้าของโครงการต่างๆเพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง Upfuture Channel ในตอนต,อต่อไปได้เลยครับ